สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวในรอบรั้วถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ หลังฤดูกาลอันยุ่งเหยิงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายครับ ปัญหาภายนอกภายในนะปัญหาการจัดการของเอริกเทนฮากกับนักเตะที่มีในมือ ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีก่อน แต่สุดท้ายแล้วครับ ยุ่งยากยังไงยุ่งเหยิงยังไงวุ่นวายยังไง อาการบาดเจ็บเป็นยังไง เอริกเทนฮากก็ยังสามารถพาทีมปีศาจแดงชุดนี้ของเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ แถมเป็นการเอาชนะทีมที่ยิ่งใหญ่ยิ่งยงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อืมคำถามก็คือว่าทำได้ขนาดนี้ครับ คุม สอง ปีได้ สอง แชมป์ แต่ว่าอนาคตของเอริกเทนฮากจะยังอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่า อันนี้ยังคงตอบไม่ได้ รอกันมานานแล้วหลังการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยมีการพูดคุยกันว่าทั้งฝั่งของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์จะรีวิวครับหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะให้คำตอบว่าผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นเป็นยังไง ถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น มาต่อกันที่สิ่งที่มันแรงที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ข้อแม้ที่ว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เบรนท์เวตและอิกนาซิโอสองเซนเตอร์หนุ่มอนาคตไกลครับของสองประเทศแบรนท์เวตจากอังกฤษและอิกนาซิโอจากโปรตุเกสทำไมถึงต้องมีข่าวกับกองหลังเพราะว่าราฟาเอลวารานครับกองหลังชาวฝรั่งเศสนะจอมเก่าก็ประกาศอำลาทีมหลังจากร่วมงานกันมาสองฤดูกาลเหมือนจะเลยวัยพีคมาแล้วครับแต่ก็เป็นประโยชน์มากมายในช่วงเวลาที่ลงเล่นได้สำหรับวารานก็ทิ้งช่องว่างเอาไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่เหลืออยู่และดูจะเป็นกำลังหลักของทีมน่าจะมีแค่ลิซันโดมาร์ติเนสเท่านั้นแถมยังมีอาการบาดเจ็บต่อเนื่องครับลงเล่นแบบต่อๆกันได้แบบไม่ถึงสิบนัดเลยไม่รู้ว่าจะฝากความหวังไว้ได้มากมายเท่าไหร่ในรายของแฮร์รี่แม็กควายที่ฟอร์มดีขึ้นมาในฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เล่นดีได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะเจออาการบาดเจ็บมารบกวนก็จึงเป็นเหตุที่ต้องมีกองหลังสองคนนี้เข้ามาขอเจาะทีละคนแล้วกันหากใครชอบหรือดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาเอาเฉพาะฤดูกาลนี้ครับกองหลังของเอเวอร์ตันกองหลังดาวรุ่งนะจาร์ราด แบรนท์เวตวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะแต่จากวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่ สิบนะอีก สิบเจ็ด วันเขาก็จะอายุครบ ยี่สิบสอง แล้วครับเกิดเดือนนี้แหละครับสูงใหญ่ครับเป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์อนาคตไกลของทีมชาติอังกฤษเสียดายครับที่สุดท้ายแล้วจังหวะตัดตัวแกเรธ เซาเกตเลือกที่จะไม่พาเขาไปยูโรด้วยนี่คือนักเตะยอดเยี่ยมของเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกมครับในซีซั่นนี้รวมทั้ง เอฟ เอ ครับทั้งคาราบาวครับและพรีเมียร์ลีกนะทำไปได้ สาม ประตูด้วยความสูง หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ถนัดเท้าซ้าย เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองครับว่าใครจะได้ไป เพราะว่านี่เป็นกองหลังอังกฤษโดยแท้เลยครับ สกัดหนักหน่วง จังหวะเข้าตัดเกมในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย เมื่อมีจาร์ราด แบรนธ์เวตอยู่เนี่ย เขามักจะมาสกัดในพื้นที่สุดท้าย ได้ทันท่วงทีบ่อยครั้ง ช่วยทีมในจังหวะที่ทีมจะเสียประตูหลายครั้ง ไม่ใช่แค่เพียงสกัดครับ บางทีเข้าไปบล็อกลูกยิง ทั้งๆที่ถนัดซ้ายนะครับ แต่ว่าเห็นสกัดด้วยเท้าขวาก็ออกจะบ่อย แถมยังมีจังหวะที่ขึ้นมาคุกคามคู่ต่อสู้ในจังหวะลูก set piece ไม่ว่าจะลูกเตะมุม หรือลูกฟรีคิก เบรนท์เวทเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่สร้างความอันตรายให้กับเอเวอร์ตันได้อย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว ถามว่าถ้าเข้ามาอยู่แมนยูแล้ว ถึงขนาดว่าจะยึดตัวหลักตัวจริงได้เลยหรือเปล่า ก็ถ้ามองกันตามศักยภาพตามนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ตอนนี้ครับ วิกตอร์ เลนเดเลฟ อีแวน อ่า อีแวนก็น่าจะหมดสัญญาแล้วแหละ แม็กควาย ลิซันโด มาร์ติเนส ผมว่าแบรนท์เวทนี่สามารถยืนเป็นตัวจริงได้เลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะว่าเก่งที่สุดครับ แต่ถ้าหากดูที่เหลือทั้งหมดเนี่ย แบรนท์เวทเป็นคนเดียวที่ไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวน เอาอย่างน้อยก็ในฤดูกาลนี้ยังไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนเลยด้วยซ้ำ และประสบการณ์ของเบรนท์เวทก็เคยออกไปเล่นในฟุตบอลอีลีดิวิชั่นครับ หรือฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งฮอลแลนด์กับ พี เอส วี ไอ เอฟ เอ็น เมื่อฤดูกาลก่อนก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ถือว่าไม่ใช่เด็กอังกฤษที่มีประสบการณ์แค่พรีเมียร์ลีก เคยเล่นลีกฮอลแลนด์มาก่อนด้วย น่าจับตามองครับสำหรับจาร์รอด เบรนท์เวท ผมเชื่อว่าหลายคนตั้งความหวังว่าจาร์รอด เบรนท์เวทเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์ฮาล์ฟอนาคตไกล ซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับหลังจากจบฟุตบอลยูโรเขาจะกล้าไปติดทีมชาติแบบแบบว่าเป็นตัวหลักได้เลยด้วยซ้ำเพราะตัวหลักในปัจจุบันทั้งแฮร์รี่แม็กควายหรือจอห์นสโตนน่าจะถึงวัยที่เป็นผู้เล่นอาวุโสแล้วอะด้วยความที่ไม่ค่อยฟิตนะครับอืมจาร์รอด เบรนท์เวทน่าจะเป็นคนต่อไปในยุคข้างหน้าส่วนอีกคนนึงครับที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวพันกอนซาโล อิกนาซิโอ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบสอง ปี จริงๆอายุไล่เลี่ยกันกอนซาโลนี่อายุมากกว่าแค่เพียงปีเดียวแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากมายถนัดเท้าซ้ายเป็นเซนเตอร์แบ็กข้อแตกต่างของกอนซาโล อิกนาซิโอกับเบรนท์เวทเนี่ยคืออิกนาซิโอเนี่ยอาจจะตัวเล็กกว่าครับแต่ทดแทนมาด้วยความคล่องตัว นอกจากเล่นเซนเตอร์แบ็กได้แล้วยังสามารถเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยยังสามารถขยับไปเล่นตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายหรือจะเป็นแบ็กซ้ายหรือปีกซ้ายได้ด้วยตรงนี้เป็นความสามารถที่อาจจะมองข้ามไม่ได้นะกรณีที่เจอผู้จัดการทีมไม่รู้ว่าจะเป็นคนปัจจุบันหรือคนใหม่นะฮะเขาสามารถโยกย้ายไปเล่นในพื้นที่ที่ขาดนะเพราะตำแหน่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของแมนยูก็คือมิดฟิลด์ตัวรับก็ยังไม่รู้จะหาใครมาแทนทางด้านกาเซมิโร่ได้หรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งคำถามที่ต้องการคำตอบครับเหมือนที่เราถามว่าถ้าเราได้แบรนท์เวทและได้อิกนาซิโอจะเป็นอย่างไรแน่นอนครับทั้งคู่สามารถลงเล่นด้วยกันได้ด้วยซ้ำโดยอาจจะเล่นคนละตำแหน่งยังได้เลยดันอิกนาซิโอไปเล่นกองกลางตัวรับและเอาแบรนท์เวทเล่นกับเซนเตอร์ในลายของอิกนาซิโอเนี่ยอาจจะดูตัวเล็กกว่าแบรนท์เวทครับเกมรับแย่กว่าหรือเปล่าตรงนี้มีคำถามอยู่อิกนาซิโอเนี่ยเคยถูกเอามาเปรียบเทียบกับกองหลังสองคนที่ย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วไม่ว่าจะเป็น ยอสโก กวาดิโอนที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือจูเลียนทิมเบอร์ครับที่เป็นกองหลังของอาร์เซนอลแต่จูเลียนทิมเบอร์เนี่ยขอตัดไปเพราะว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่ได้ลงสนามเลยนะเทียบกับกวาดิโอเขาบอกว่าถ้าเล่นเกมรับกวาดิโออาจจะดีกว่าอิกนาซิโอครับแต่ถ้าเล่นเกมรุกในลายของอิกนาซิโอเนี่ยมีประโยชน์กว่าในเรื่องของการบิวอัพเกมจ่ายจากข้างหลังขึ้นข้างหน้าอ่าเราจะเห็นลูกแบบนี้บ่อยจากเขาครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ต้องจับตาดูว่าแมนยูจะเอากองหลังแบบไหนนะในการที่จะพิจารณาทั้งตัวของเบนเวตและก็อิกนาซิโอถ้าถามผมเนี่ยถ้าได้คู่เนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะเพราะเป็นกองหลังวัยหนุ่มวัยฉกรรจ์นะวัยเดียวกันเลยนะแล้วพร้อมจะเติบโตไปด้วยกันแต่หนึ่งสิ่งที่ต้องฉุกคิดนิดหนึ่งครับหนึ่งเลยคือทั้งสองคนเนี่ยถนัดขาซ้ายทั้งคู่หลายคนบอกเอ๊ะมันแปลกหรือไงก็กองหลังที่ถนัดขาขวาทั้งคู่ยังเล่นด้วยกันได้เลยมันก็จริงนะแต่ถ้ามันยังเป็นเอริกเทนฮากผมกำลังคิดว่าแกจะคิดมากหรือเปล่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะจำได้ครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลแมนยูเองหรือคนที่ติดตามการคุมทีมของเทนฮากมาครับแกชอบใช้เซนเตอร์ที่ถนัดขาซ้ายยืนฝั่งซ้ายถนัดขาขวายืนฝั่งขวาอย่างช่วงเวลาหนึ่งที่ลิซันโดมาร์ติเนสไม่อยู่แล้วก็เจ็บนะทั้งๆที่วารานก็ฟิตทั้งๆที่แม็กควายก็ฟิตเขาไม่เอาแม็กควายขออภัยไม่เอาวารานลงมาเล่นในเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นฝั่งซ้ายเพราะว่าอยากได้เซนเตอร์ที่เล่นขาซ้ายมากกว่าจึงขยับลุคชอมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอันนี้สิที่ต้องคิดนิดหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดได้ทั้งเบรนท์เวตมาได้ทั้งอิกนาซิโอมารวมถึงลิซันโดมาร์ติเนสทั้งสามคนถนัดขาซ้ายหมดเลยจะจัดตัวยังไง <laughs> แต่จริงเป็นปัญหาที่ไม่ได้ปวดหัวหรอกครับจริงๆแล้วทุกคนเล่นได้อยู่แล้วตรงนี้อิกนาซิโออยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนเล่นหลังสามนะครับจาร์ราด แบรนธ์เวตเล่นหลังสี่เหมือนแมนยูนี่แหละแต่ผู้จัดการคนใหม่เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณากันครับว่าสุดท้ายแล้วได้ใครมาถึงจะดีหรือไม่ดีส่วนเพื่อนๆอยากได้ใครอยากได้เด็ก homegrown เด็กอังกฤษอย่างเบรนท์เวตอยากได้กองหลังจอมเทคนิคแบบอิกนาซิโอและสิ่งหนึ่งที่อยากไม่อยากให้มองข้าม นักเตะของแมนยูส่วนใหญ่ครับหากย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนยังไม่มีใครแย่เลยนะไม่นับเบเบ้แล้วกัน <laughs> ก่อนหน้านี้มีคริสเตียโนโรนัลโดครับคนแรกเลยนะย้ายมาสวมหมายเลขเจ็ดแล้วกลายเป็นตำนานบัลลงดอร์เออคนล่าสุดของแมนยูตามมาด้วยนานี่นานี่ในตอนนั้นอาจจะมีดีบ้างแย่บ้างแต่บอกตรงถ้าอยู่ยุคนี้นานี่คือตัวท็อปดีกว่าอันโทนี่แน่นอนคนสุดท้ายบรูโน่แฟร์นันด์ครับตั้งแต่ย้ายมายังไม่เคยทำให้ผิดหวังแล้วมันจะมันจะคิดทฤษฎีที่เข้าข้างตัวเองได้หรือเปล่าครับว่าถ้าย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนสู่แมนยูอีกคนหนึ่งยังไงผมว่าต้องดีแน่นอนสำหรับอิกนาซิโอส่วนเพื่อนๆพี่ๆอยากได้ใครครับส่งความเห็นกันหน่อยคอมเมนต์กันหน่อยคอมเมนต์ไม่จุใจเข้ามาคุยกันได้ใน Sportbar News Live ครับวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่งจริงๆมีทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์อ่าเดี๋ยววันนี้เราเข้ามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแมนยูเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดการซื้อขายหรือเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากหรือผู้จัดการทีมคนต่อไปจะเป็นใครพอล่าสุดเห็นมีการคุยกับทูเคิลอีกแล้ว วุ่นวายเหลือเกินนะครับและนี่คือเรื่องราวของคลิปนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ